บ้างไหมคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ อุ๊ยแอบเก่า ออกก่อน อย่าลืมนะคะ1 เม็ดก่อนนอนกับคลิกหยุดทุกความเสื่อมค่ะ
เป็นไงบ้างครับ คลิกสามารถหยุดทุกความเสื่อมได้อย่างแน่นอนสำหรับคุณสุภาพสตรีทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับปัญหาของสุภาพสตรีเวลาเรามีอายุเพิ่มมากขึ้นมักจะเจอปัญหาอะไรบางอย่างนะครับที่เกี่ยวกับ อะไรครับ ความหย่อนคล้อยหย่อนยานนะครับหน้าอกมีปัญหาแทนที่จะตึงเต่งตึงก็เป็นไงครับหย่อนคล้อยลงมา บางท่านเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของอะไรครับในเรื่องของมดลูกหรือช่องคลอดที่เป็นปัญหาแล้วมาดูว่าสุภาพสตรีเนี่ยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างเมื่อเรามีอายุเพิ่มมากขึ้นเราไปดูนะครับ PowerPoint นะครับมีปัญหาอะไรเพิ่มมากขึ้นปัญหาที่เจอได้บ่อยเมื่อเรามีอายุเพิ่มมากขึ้นนอนไม่หลับ ไหนใครมีอาการอย่างนี้บ้างนอนไม่หลับมีไหมเอ่ย เริ่มพูดถึงว่าเราเริ่มจะเป็นท่านสวแล้วอายุเพิ่มมากขึ้นจะมีอาการอย่างนี้เสมอเสมอไม่รู้เป็นอย่างไรนอนไม่หลับทั้งที่อยากจะหลับคิดโน่นคิดนี่สารพัดนะครับหรือบางคนอาจจะมีหนี้เยอะก็เลยคิดหนี้เยอะนะครับถัดไปมีปัญหาในเรื่องอะไรมีปัญหาในเรื่องของปวดท้องปวดประจำเดือนบางท่านบอกว่า ปวดประจำเดือนตั้งแต่ตอนวัยรุ่นเริ่มมีประจำเดือนก็ปวดมาปวดมาตลอดบางคนจะมากจะน้อยบางคนปวดจนเรียกว่าต้องไปฉีดยานะครับที่โรงพยาบาลนอกจากนี้ยังมีปัญหาในเรื่องของการเจ็บนะครับเวลามีเพศสัมพันธ์เวลาแต่งงานแล้วอายุเพิ่มมากขึ้น แล้วเกิดปัญหา น้ำหล่อลื่นในช่องคลอดลดน้อยลงนะครับจากการขาดฮอร์โมนอะไรบางอย่างนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เจอได้บ่อยๆและมีอาการเจ็บนะครับขณะมีเพศสัมพันธ์ผิวแห้งนะครับไม่สดใสนี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เจอได้บ่อยจะเห็นว่าโอ้ปัญหาทำไมเยอะจัง ตกขาว ด้วยความที่บางครั้งนะครับเยื่อบุมดลูกเนี่ยลอกหลุดออกมาไม่หมดมีค้างอยู่และด้วยความที่มันเป็นช่องที่ปิดมีโอกาสที่จะมีแบคทีเรียหรือโปรโตซัวบางชนิดเข้าไปเจริญอยู่ในโพรงมดลูกทำให้ตกขาวมีกลิ่นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้รู้สึกไม่สบายเอาซะเลยนะครับวัยทองนะครับจะมีจิตใจที่ว้าวุ่นตลอดจนนะครับ ฝ้ากระถามหาเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้นทั้งหมดนี้นะครับที่เป็นปัญหาอยู่หรือความรู้สึกนะครับทางเพศลดน้อยลงปัญหาต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นจากอะไรครับเกิดขึ้นจากภาวะนะครับ พร่องฮอร์โมนเอสโตรเจน แล้วฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับช่วยทำให้สุภาพสตรีนะครับ มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้อย่างไร และฮอร์โมนตัวนี้มันเริ่มสร้างมากขึ้นตอนไหน มันเริ่มสร้างมากขึ้นตอนที่เรานะครับสำหรับสุภาพสตรีนะครับพอเข้าวัยรุ่นรังไข่ก็จะเริ่มผลิตฮอร์โมนตัวเอสโตรเจนนะครับให้มีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นทำให้วัยรุ่นผู้หญิงเริ่มจะมีนะครับหน้าอกที่เติบโตเพิ่มมากขึ้นแล้วอวัยวะภายในต่างๆโดยเฉพาะยิ่งระบบสืบพันธุ์ก็จะเจริญเพิ่มมากขึ้นรังไข่ก็จะ เรียกว่าทำงานผลิตฮอร์โมนนะครับหลักๆนะครับอยู่2ฮอร์โมนก็คือเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนซึ่งจะทำงานสัมพันธ์กันในแต่ละรอบเดือนเมื่อไหร่ที่มีไข่ตกเกิดขึ้นถ้าโปรเจสเตอโรนนะครับลดน้อยลงเมื่อไหร่ที่มีสัญญาณว่านะครับไข่ไม่ได้ถูก เรียกว่าปฏิสนธิกับสเปิร์มก็จะทำให้เยื่อบุมดลูกเนี่ยมันลด เรียกว่าลอกหลุดออกไปจากโปรเจสเตอโรนที่มันลดน้อยลงซึ่งไอ้เจ้าฮอร์โมนหลักที่สำคัญ หลักๆเลยก็คือตัวเอสโตรเจนที่เรียกว่าเป็นฮอร์โมนที่เสริมทำให้ผู้หญิงเนี่ยนะครับสุภาพสตรีทั้งหลายเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความเป็นสาวมีความเป็นหญิงเพิ่มมากขึ้น โดยทำให้นะครับมีอาการสร้างมูกในช่องคลอดเพิ่มมากขึ้นผิวพรรณเต่งตึงสดใสป้องกันการเสื่อมของเซลล์ต่างๆและทำให้กระดูกยังมีสภาพที่แข็งแรงอยู่ใครที่พร่องภาวะฮอร์โมนเอสโตรเจนพออายุเพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้กระดูกมีโอกาสที่จะพรุนได้ เห็นว่าใครที่เข้าสู่วัยทองฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ผลิตจากรังไข่ลดน้อยลงก็จะมีภาวะนะครับกระดูกพรุนทำให้ต้องทานผลิตภัณฑ์เพิ่มอีกหนึ่งชนิดนั่นคือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าเดียเราไปดูนะครับว่าไอ้เจ้าหน้าที่ของฮอร์โมนเอสโตรเจนหลักๆเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้าง มันช่วยทำให้นะครับร่างกายของเรานะครับ เรียกว่าของสุภาพสตรีเนี่ย เมื่อมีฮอร์โมนเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นเข้าสู่ร่างกายของเราและไอ้เจ้าฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมันตอบโจทย์ในเรื่องของการที่ปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายของเรา ให้คงความเป็นสาวอยู่ตลอด ประจำเดือนมาอย่างต่อเนื่องรอบเดือนมาอย่างต่อเนื่องผิวพรรณสดใสเต่งตึงนะครับหน้าผมอะไรต่างๆผมก็มีความแข็งแรงพออายุเพิ่มมากขึ้นพอฮอร์โมนเอสโตรเจนลดน้อยลงโดยอย่างยิ่งพอเข้าใกล้สู่วัยทองปัญหาที่ตามมาอีกหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คืออารมณ์หงุดหงิดง่ายร้อนวูบวาบรู้สึกให้มันแปลกๆผิดปกติไปจากเดิม พออายุ50ก็จะชัดเจนมากขึ้นนอนไม่หลับนี่ก็เป็นปัญหาที่เจอได้บ่อยนอกจากนี้นะครับเสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุนเจอได้บ่อยนะครับสุดท้ายก็คือมีปัญหาในเรื่องของผิวพรรณทำไมใครที่อายุน้อยๆอยู่ผิวพรรณเนี่ยฝ้ากระก็น้อยแต่พออายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยเจอแดดนิดหน่อยจะพบว่าเป็นฝ้าง่ายมากทั้งหมดนี้ก็เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเอสโตรเจนอีกเช่นเดียวกัน แล้วไปดูนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆของร่างกายเมื่อเสียสมดุลของฮอร์โมนเนี่ยเราเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับปัญหาที่เจอได้มากๆเลยนะครับคลิกแรก อาการปวดหัวรุนแรง คลิกที่สอง ฟันโยกคลอนและเหงือกอ่อนแอ คลิกที่ 3 เสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ คลิกที่ 4 จะมีอาการปวดหลัง เพิ่มมากขึ้น คลิกที่ 5 ผิวหนังบริเวณหัวหน่าวนะครับจะหยาบกร้าน หยาบหนาแล้วก็จะดำคล้ำขึ้นขนร่วงแล้วก็ขนหงอกขาว ถัดไปนะครับจะสูญเสียนะครับความหนาแน่นของมวลกระดูกทำให้กระดูกพรุนนะครับ
กินได้ช่วยเรื่องผิวค่ะ
คลิกต่อไปคลิกที่ 7 นะครับจะทำให้ช่องคลอดแห้ง คลิกที่ 8 ทำให้ผมเริ่มบางลงคลิกที่ 9 นะครับหน้าอกย้อยหย่อนยาน คลิกที่ 10 หัวนม เริ่มเล็ก เนี่ยใครต้องสังเกตดูนะครับพออายุมากขึ้นเอ๊ะฮอร์โมนเอสโตรเจนลดน้อยลงเล็กไม่พอนะครับจะแฟบแล้วก็แบนบางคนก็จะเรียกว่าหย่อนคล้อยจนกลายเป็นแค่จะเป็นถุงกาแฟนะครับถัดไปนะครับ ผิวและเยื่อบุนะครับขาดความชุ่มชื้นผิวแห้งและก็จะเป็นผิวเปลือกส้ม คลิกที่ 12 นะครับช่องท้องสูญเสียนะครับมัดกล้ามเนื้อมีไขมันแทรกเพิ่มมากขึ้นนี่คือคลิกต่างๆที่เจอสำหรับสุภาพสตรีที่มีภาวะพร่องฮอร์โมนเอสโตรเจนแต่ทั้งหมดนี้นะครับ 12 คลิกจบได้ด้วยคลิกเดียวนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าคลิก 12 ปัญหานะครับที่เจอสำหรับสุภาพสตรี ทั้งหมดจบลงได้ด้วยคลิกเดียวครับ ในคลิกเดียวนั้นตอบโจทย์ในเรื่องอะไร เรียกว่าถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมแล้วก็พยายามคิดค้นผลิตภัณฑ์ ที่ตอบโจทย์ความต้องการในเรื่องของเอสโตรเจนโดยตรงว่าสามารถที่จะช่วยทำให้นะครับเรา balance ฮอร์โมนเอสโตรเจนเพื่อทำให้สุภาพสตรีคงความสาวนะครับคงความสวยอยู่ตลอดเนี่ยได้อย่างไร จนในท้ายที่สุดเนี่ยได้หาผลิตภัณฑ์หรือ ingredient ต่างๆที่ตอบโจทย์ความต้องการเนี่ยถึง 12 นะครับรายการด้วยกัน บางชนิดเนี่ยเรียกว่าเป็นวัตถุดิบที่ได้จากประเทศสเปนได้จากสวิตเซอร์แลนด์ได้จากญี่ปุ่นได้จากอินเดียนะครับและได้จากฝรั่งเศสรวมแล้วนะครับมีความหลากหลายมากในการตอบโจทย์ในเรื่องของการ balance สมดุลฮอร์โมนเอสโตรเจนให้กับนะครับคุณสุภาพสตรี เป็นการ balance ฮอร์โมนธรรมชาติ2นะครับ รายการใหญ่ๆกอบกับนะครับช่วยทำให้เราสามารถดูดซึมเอาฮอร์โมนเรียกว่ากึ่งฮอร์โมนหรือคล้ายฮอร์โมนที่เราเรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนที่ได้จากพืช ที่ช่วยทำให้เราปรับสมดุลนะครับฮอร์โมนสำหรับสุภาพสตรีได้ดียิ่งขึ้นโดยไป balance ฮอร์โมน สร้างสมดุลเอสโตรเจนให้กับร่างกายเนี่ยโดยมีส่วนประกอบที่สำคัญ2รายการก็คือโปรตีนสกัดจากถั่วเหลืองนี่คือตัวแรกที่เรียกว่ามีความคล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่ชนิดที่2เนี่ยเรียกว่าเป็นสารสกัดจาก fenugreek หรือลูกซัก ตัวนี้เนี่ยเรียกว่ามันคล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนมากๆ2รายการนี้ไปปรับสมดุล balance ฮอร์โมนเอสโตรเจนให้กับคุณสุภาพสตรีให้เรามีนะครับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ช่วยทำให้คืนความสาว คืนความสดชื่นเปล่งปลั่งให้กับคุณสุภาพสตรีได้ขับเคลื่อนด้วยนะครับการดูดซึมที่ยอดเยี่ยมมากๆจาก เมล็ดพริกไทยดำที่ได้จากประเทศสเปน ทีนี้เรามาดูนะครับ ว่านอกจากที่จะ balance สมดุลฮอร์โมน ให้กับสุภาพสตรีแล้ว ยังช่วยทำให้ ร่างกายของสุภาพสตรีเนี่ยฟิตขึ้นแล้วก็ firm ขึ้นโดยมีสารสกัดจากชาเขียวเนี่ยมีสารคาเทชินช่วยยับยั้งการสร้างเมลานินในขณะเดียวกันมีวิตามิน A B2 ด้วยช่วยบำรุงผิวเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวและชาเขียวก็มีคุณสมบัติในเรื่องของการสลายไขมันอ่อนๆอยู่แล้วและยังมีอะไรครับยังมีสารสกัดจากพริกไทยดำนะครับจากประเทศอินเดียนะครับมีสารพิเพอรีนที่ช่วยเผาผลาญไขมันช่วยกระตุ้นระบบการย่อยอาหารเพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมสารอาหารให้เพิ่มมากขึ้นก็ทำให้ร่างกายฟิต firm ขึ้นเรียกว่าได้2คุณประโยชน์แล้ว1 balance ฮอร์โมน2ทำให้ร่างกายของสุภาพสตรีเป็นไงครับฟิตแล้วก็ firm ขึ้น และคุณประโยชน์ที่3หลักๆเลยคือช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวพรรณนะครับสดใสเต่งปรังเต่งตึงเพิ่มมากขึ้นโดยมีสารสกัดอีก8ชนิดด้วยกันชนิดแรกคือสารสกัดจากทับทิมซึ่งเป็นทับทิมสายพันธุ์จากประเทศสเปนมีสารกลุ่มโพลีฟีนอลนะครับช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยนะครับขาวขึ้นใสขึ้นนอกจากนั้นรายการที่2นะครับในกลุ่มที่ทำให้ผิวพรรณเต่งตึงขึ้นนั่นก็คือมี hydrolyzed นะครับ hydrolyzed fish collagen tripeptide จากประเทศญี่ปุ่นเราทราบดีอยู่แล้วว่าคอลลาเจนทำให้ผิวของเรายืดหยุ่นขึ้นเต่งตึงขึ้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง ingredient นะครับที่อยู่ในคลิก ถัดไปก็จะเป็นกรด alpha lipoic ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆในการช่วยทำให้ผิวพรรณเนี่ยดีขึ้น นอกจากนั้นในการที่4ที่ทำให้ผิวพรรณดีขึ้นคือไลโคปีน 10% เป็นสารสกัดจากมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศเข้มข้นจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีไลโคปีนสูง 10% ที่สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าเบต้าแคโรทีนถึง2เท่า สูงกว่าอัลฟาโทโคฟีรอลอีก10เท่านะครับป้องกันนะครับความรุนแรงจากการเจอรังสี UVA UVB จากแสงแดดได้ด้วยสำหรับตัวไลโคปีนชนิดที่5ที่ทำให้ ผิวพรรณนะครับดีขึ้นสดใสขึ้นนั่นคือสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศส ที่เรียกว่ามีสารฟลาโวนอยด์นะครับมีประสิทธิภาพในการนะครับป้องกันอนุมูลอิสระได้สูงกว่าวิตามินซีถึง 20 เท่า และสูงกว่าวิตามินอ e ถึง 50 เท่ารายการที่ 6 ที่ช่วยในเรื่องผิวพรรณคือโคเอนไซม์ Q10 ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ป้องกันนะครับการเสื่อมก่อนวัย และนะครับชนิดที่ 7 D-alpha tocopheryl นะครับ acid succinate เนี่ยช่วยในเรื่องของการทำให้ป้องกันการเกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นลบรอยแผลเป็นได้เป็นอย่างดีนะครับและป้องกันรังสี UVA UVB ได้ดีขึ้นด้วย ชนิดที่ 8 คือสารสกัดจาก acerola cherry ที่เรียกว่าให้วิตามินซีกว่าสูงกว่าเนี่ยผลส้ม 30-80 เท่าด้วยกัน ทั้งหมดเนี่ยครับเรามีสารประกอบทั้งหมด 12 ชนิดที่อยู่ในนะครับคลิกของเรา 2 ชนิดเกี่ยวกับในเรื่องของการ balance สมดุลฮอร์โมน 2 ชนิดช่วยในเรื่องของทำให้ร่างกายของสุภาพสตรีฟิตขึ้น firm ขึ้นจากชาเขียว แล้วก็เมล็ดพริกไทยดำจากประเทศอินเดีย แล้วก็อีก 8 ชนิดช่วยในเรื่องของผิวพรรณรวมแล้วทั้งหมด 12 รายการเต็มๆเรียกว่าจัดเต็มที่ตอบโจทย์ความต้องการของคุณสุภาพสตรีได้ทุกๆคนเลยครับ สามารถเริ่มทานได้นะครับ ตั้งแต่วัยรุ่นขึ้นไปจนเข้าสู่วัยสวนะครับจะ 60 70 เนี่ยสามารถทานได้ตลอด และสามารถทานได้อย่างต่อเนื่องปลอดภัย วิธีการทานเนี่ย สำหรับตอนเริ่มต้นสามารถทานได้ครั้งละ 2 เม็ด 2 เม็ดก่อนนอน หลังจาก 1 กล่องแรกผ่านไปก็เหลือ วันละ 1 เม็ดคืนละ 1 เม็ดคืนละ 1 เม็ดรับรองว่านะครับภายในระยะเวลาเพียงแค่ 2 เดือนจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างเหลือเชื่อ ว่าทำไมผิวพรรณสดใสขึ้นนะครับ หน้าอกรู้สึกว่าตึงขึ้น มีหลายท่านเนี่ยที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเรา เรียกว่าเป็น focus group ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ของเราในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา เพียงแค่1 อาทิตย์จะพบว่าเต้านมเนี่ยรู้สึกว่าคัดขึ้นมีเปรียเกิดขึ้นนะครับโอ้เรียกว่ารวดเร็วโอ้โหถูกใจมากเลยใช่ไหมครับ ถัดไปเนี่ยจะพบว่าช่องคลอดเนี่ยเรียกว่ากระชับขึ้นมีน้ำหล่อลื่นในช่องคลอดเพิ่มมากขึ้น จนสุภาพบุรุษใกล้ตัวรู้สึกได้ เอ๊ะเปลี่ยนแปลงไปนะทำไมเนี่ยไปทำอะไรมา ไม่เรียกว่าไม่ต้องไปทำนะครับรีแพร์แต่สามารถนะครับที่จะเพิ่มการกระชับช่องคลอดเนี่ยให้ดีขึ้นได้ ทั้งหมดนี้ครับอยู่ในคลิปครับ เรียกว่าตอบโจทย์ความต้องการนะครับ3เรื่องด้วยกันนั่นก็คือ balance ฮอร์โมนทำให้ร่างกายฟิตขึ้น firm ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ผิวพรรณของเราสดใสขึ้นเรียบเนียนขึ้น นี่คือคลิกเดียวเลยครับ คลิกเดียวเลยครับ เราไปดูนะครับคลิกหยุดทุกความ